ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนาย WHITEMASK อีกแล้วนะครับผมกับแพนด้าตัวเดิมของทุกคนนะ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมเลยนะครับผมกับ map Pixel Blade นะครับผมที่ ผมกลับมาเล่นแบบนี้เพราะว่ามันมีการอัปเดตไอ้นี่นะครับอัปเดตอะไรนะอัปเดตเหมือนเปลี่ยน remodel ของ ด่านทะเลทรายนะครับผมที่เป็นด่านตรงนี้นะครับผมนี่ Ancient Sand อันนี้นะครับหรือว่าโลกที่สองที่เราเรียกกันนะครับผม ก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะก็ต้องบอกว่า มันแค่ remodel นะครับไม่ได้อัปเดตอะไรมาแบบว่า ใหญ่โตมโหฬารเท่าแบบโลกสีนู่นนี่นั่นอะไรนะครับผมก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าเกมเขาจะอัปเดตตอนไหนนะครับผมก็ เอ่อก็ตอนนี้ใครก็อยากเล่นอยู่อะไรอย่างนี้ก็ทำ quest รายวันไปนะครับผมแล้วก็เก็บของเก็บของเก็บวงเก็บแหวนไปนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเตรียมแหวนเตรียมนั่นเตรียมนี่เพื่อ map ต่อๆไปนะนะก็ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน map แล้วกันนะครับผมที่แบบว่าไอ้อะไรนะที่เขา remodel มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเจอกันครับผมโอเคผมก็เข้ามาใน map แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าเขา re แค่โมเดลนะเขาไม่ได้อัปเดตอะไรใหญ่โตเลยแล้วผมก็ทำการเอ่อไม่ได้เปิด skip cutscene ของบอสนะครับผมเราก็จะเข้าไปดูกันว่ามันมี remodel หรือว่า re อะไรบ้างนะครับผมก็ถ้าไม่มีอะไรเลยก็มันก็คงไม่มีอะไรแหละเนาะก็มาเล่นให้ดูเฉยๆแล้วกันนะครับผมอืมโซนแรกนะครับโซนแรกเอ้ยเหมือนมีกล่องด้วยว่ะ อุ้ยเราพังกล่องได้เหรอ ว้าวเราพังกล่องได้นะครับ เอ้ยมันมีกล่องให้พังด้วยวะเอานี้แล้วกัน เออเหมือนมี breakable เหรอ อ่ามีกล่องพวกนั้นนะ เดี๋ยวผมกด skip เดี๋ยวน่าจะพังหมดเลยทุกอย่างแล้วเนาะ อ๋อมันให้เลือดด้วยหรือเปล่าทำอะไรมันเขียวๆวะ <laughs> item หรือว่าอะไรวะ เมื่อ เมื่อกี้คือ item หรือว่าอะไรวะทำไมมันมีเขียวๆเลยวะแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเออ อาจจะเกมอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ลดเสียงเกมขนาดนั้นนะ เออ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มีมีแค่เอ่อที่พังได้เนี่ยเหรอตีหนึ่งที มีเงินใช่ไหมน่าจะเป็นเงิน แล้วก็พวกนี้ มี item ด้วยหรือเปล่าเนี่ย เออน่าจะมี item ด้วยนะครับผมถ้าให้เดานะ จาก <coughs> ประสบการณ์ที่เล่นเกมนี้มาประมาณหนึ่ง ถ้าตีพวกนี้น่าจะมี item drop ด้วยนะ เขียวๆอ๋อเป็น health จริงด้วย health กับ energy เหรออืมโอเคมีรี energy ด้วยนะครับ อืมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้ ก็ใกล้ถึงบอสตัวแรกเลยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคพัง พังแล้วก็ได้ของโอเคไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นรับเรื่องแล้วรับเรื่อง ตีก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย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 บี โอ้ตะดุ้งเลยคิดว่ามีอะไรทำไมมันเป็นภาพมันมัวขนาดนี้วะเนี่ย ทะเลทรายมาเหรอเออพายุทะเลทรายนะครับแล้วแถวนี้ล่ะมีมีอะไรเปลี่ยนไหม เออไม่มีอะไรเปลี่ยนตีได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่มี ถ้าตีได้ได้จะเป็นทรงกล่องแต่ภาพมัวมากเลยรีบๆหายได้ไหมโอเค thank you นะอุ้ย อุ้ย อุ้ยบอสโคตรเท่ไหนเราดูดิ อุ้ยบอสโคตรเท่อะ
Sand. Take me to the afterlife!
เอ้ยบอสโคตรเท่อะ โอ้ย อุ้ยโมเดลใหม่ว่ะโคตรเท่ มันตีไงอ่ะ โอเคหลอดเลือดทำใหม่นิดนึงโอ้ย อุ้ยโคตรเท่อ่ะฮะมันจะมันจะมุดดินเหมือนตัวเก่าปะ <coughs> เข้าใกล้แล้วเนี่ยตีตีดิ ไหนดูกัน โอ้ท่าเดิมเลยไหนตีเลยดิ ตีสองทีพอก่อนแต่เราตีแรงเกินนะครับ อุ้ย เออฟาดมีจุ่มหัวกับฟาดทั้งตัว เดี๋ยวบอกนะมีแค่สองท่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าใหม่ท่าใหม่โอ้ยท่าเก่าด้วยโอ้ยท่าเก่าแต่แต่แต่ยิงแป๊บเดียว เออมีมี ฟาดทั้งตัวมีมุดดินไหมอ่ะไม่น่ามีมุดดินแน่เลยอ่ะโอ้ยอยากให้อยากให้เขาทำโมเดล อยากให้เขาทำโมเดล มุดดินมาเอ้ยไม่ได้โมเดลท่าแบบออกท่าแบบมุดดินน่ะ โอ้ไม่มีแน่เลยอ่ะตีให้ถ่ายเลยแล้วกันโอเคหมดดูข้างบนแล้ว โอ้เท่ดีเท่เออเท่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 อันนี้ผมเล่นในโหมด Nightmare นะครับลืมบอกเลยอันนี้เล่นในโหมด Nightmare นะครับโอเคฐานก็ไม่น่ามีอะไรมากนะงั้นเดี๋ยวผมตัดตัดไปตอนที่ผมตีบอสอะไรเลยแล้วกันนะครับตีบอสแต่แต่ละตัวนะ หรือว่าตัดไปตอนที่แบบว่ามีอะไรใหม่ๆแล้วกันนะครับผมเจอกันครับผมโอเคผมก็มาถึงบอสตัวที่สองแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบอสเนี่ยมี remodel หรือว่ามี cutscene อะไรใหม่หรือเปล่านะ
I can feel your fear. I see it in your eyes. The feeling of death.
ก็เป็นโมเดลปกตินะเออโมเดลปกตินะครับแล้วก็ cutscene เดิมเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ อืมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผมก็โอเค อืมอ๋อเอ้าไม่ตายเหรอ <coughs> เฮ้ยก็เป็นอัปเดตที่เอ่อบอกว่าไงเนี่ย มันก็ไม่ได้ว้าวนะครับแต่ก็เออก็ผมชอบตัวผมชอบโมเดลบอสตัวแรกนะ แต่ว่าผมว่าโมเดลเก่ามันคลาสสิกดิไอ้ที่มันเป็นหนอนแบบ <laughs> หนอนแบบไอ้นี่เลยนะครับเออผมว่ามันคลาสสิกดี แต่ก็แต่ก็เท่นะเท่นะปรับมาเท่ดี โอเค เดี๋ยวไปเจอบอสตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ เจอกันนะ โอเค ผมก็มาถึงห้องบอสตัวสุดท้ายแล้วของด่านทะเลทรายนะครับผมก็ ก็คลิปใกล้ๆจะจบแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าอัปเดตมาไม่ได้ว้าวในขนาดนั้นนะครับ มันก็มันเหมือนไม่ได้อัปเดตอ่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนแล้วกัน เรียกว่าปรับเปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอเค มา cutscene โอ้ย ตัวตัวเราดูใหญ่ๆนะพอพอพอใส่ชุดนี้
Don't touch that!
อ่าก็มีคนนี้เข้ามานะครับ หน้าตาเจเล่มาก
Warrior, you should have joined
โอ้เปลี่ยน โมเดลนิดนึงด้วยนะอ่าโอเคโอ้ยเท่ดีเท่ดีเออ
Why limit yourself with moral?
ผมรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่าตัวเก่า ถ้าถ้าเป็นหนอนนะผมรู้สึกชอบตัวเก่าเว้ย
Clive hasn't told you everything.
แต่แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยผม
He never told you the real reason for the war.
ชอบ อันใหม่ เออ ตามนี้เลย อืม
You're not fighting against evil.
ดึงดาบออกจากอก เออ
He's one of us, isn't he?
เท่เท่เท่บอสเท่แต่
You know,
ในเมื่อบอสอยู่ใน
deep
เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ
inside, there are no heroes.
บอสอยู่หน้าเรานะครับ ก็สแปมคลิกขวาของหอกโอ้ย ตัวโอ้โหตัวแตก <laughs> ตัวแตกแบบ
To you.
ตัวแตกเลย มันพูดได้ด้วยเหรอนะตัวแตกขนาดนั้น ยังพูดได้เก่งมากเลยเลยใคร มาครับผมก็ บอสก็เท่ดีนะ เออเท่ดีเท่ดี เนี่ยเราสามารถสแปมกับบอสตัวนี้ได้นะสแปมคลิกขวานะครับ ของหอก คลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมี spawn มอนว่ะ เอ้ยเอาเลยเอาเว้ยโอ้ยมีพื้นลาวาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าร้อนร้อนร้อนอย่าอย่าจะพี่จ๋า โอเคโอเค phase phase แรกหายไปแล้ว โอ้มีพื้นลาวาแล้วก็มีเปลี่ยนตรงนี้ หน่อยๆด้วยป่ะใช่ไหม
Like the rising sun,
ปกติไม่มีตรงนี้นะครับก็มีดีนิดหน่อยนะเออดีนะ
I ignite.
อ่ะเราดูท่าบอสตีสักนิดนึงแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าบอสจะไม่ได้สวนเราเลยสักทีนะครับมีบอสมีท่าตีอะไรใหม่ไหม อุ้ยจิบหายไปเนี่ย อะไรพี่จ๋าอย่าโอ้ยอย่า อย่า อย่าบอกนะมีแค่นี้เลยเหรอโอ้ถ้าถ้ามีอันใหม่แค่นี้คือกระจอกมากเลยเนี่ยกระจอกกระจอกกับตัวเก่าอีกตัวเก่าเก่งอีกแล้วเนี่ย
No. My God.
โอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็ เป็นไงกันบ้างครับผมกับ map Pixel Blade นะตอนนี้นะครับผมก็ถามว่ายังเป็น map ที่สนุกเหมือนเดิมไหมสนุกเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมมองว่าถ้าเขา อัปเดตเร็วสักนิดนึงนะครับ แบบเดือนละครั้งก็ได้นะ ก็ไม่ได้อยากให้เขาอัปเดตอะไรบ่อยหรอก เพราะผมก็รู้ว่าการโค้ดเกมการอะไรอย่างงี้มันลำบากนะครับผม แต่ว่าด้วยความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วอะผมรู้สึกว่าถ้าเกมนี้อัปเดตแบบเร็วสักนิดนึง แบบเดือนละครั้ง หรือว่าเดือนครึ่งครั้ง หรือสองเดือนครั้งแบบดีๆเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะ มันจะทำให้ผู้เล่นน่ะได้ engage ใช่ไหม engage คือการนะครับมีส่วนร่วมแล้วก็การ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็การเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จะได้แบบว่ามีฐานผู้เล่นที่เยอะๆเนาะ ฐานผู้เล่นต่ำๆก็พันสองพันแหละครับ แต่ว่า นั่นแหละครับ ก็อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมสำหรับเกมนี้นะ แต่ส่วนเรื่อง map แล้วกัน เรื่อง map ที่เป็นเปลี่ยนมาถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้แล้วก็สนุกดีนะครับผม ก็มี mechanic ใหม่ของบอสนิดหน่อย แล้วก็มี mechanic ของด่านที่เราสามารถพังสิ่งของได้นะ ก็เป็นไงกันบ้างครับถามอีกรอบแล้วกันนะ เป็นไงกันบ้างนะ ก็สนุกหรือเปล่าครับผม ถ้าไม่สนุกก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าสนุกผมก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่ดูนะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม อย่างที่บอกครับ เกมนี้ผมอยากให้คนเล่นเยอะๆ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับ เกมมันไม่ได้อัปเดต แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่น่าดึงดูดอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็ไปแล้วครับ ก็ไว้เจอกันไลฟ์หน้า เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์ขนาดนั้นนะ ก็อาจจะทำคลิปซะมากกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าพอเราทำเขาเรียกว่าอะไรทำไลฟ์อะครับ พอเราไลฟ์สดเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเอ่อ การ engage ของคนดูกับผมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่แต่ผมก็ไม่ได้ว่าคนดูผมอะไรนะ แค่บอกว่าเออบางทีเราก็อยากให้ช่องมันเติบโตไปเรื่อยๆเนาะเราก็ไม่ได้อยากให้มันย่ำอยู่กับที่แบบฟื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 บไปนะเราก็อยากให้มันโตไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละนะครับผมถ้าไหวผมก็ทำถ้าไม่ไหวผมก็ไม่ทำแค่นั้นเองครับผมทำสบายๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับอยู่ในเอ่อเวลาของตัวเองนะอย่าไปคิดมากอะไรกับเรื่องหลายๆเรื่องนะครับผมก็เจอแต่สิ่งดีๆนะครับทุกท่านแล้วก็โชคดีนะใครฟาร์มอะไรใครเล่นเกมอะไรหรือใครหวังอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการแล้วก็ เจอแต่อะไรดีๆด้วยนะครับผมก็ไปแล้วครับฝันดีล่วงหน้าครับแล้วก็เจอกัน ครั้งหน้าแล้วกันไม่ว่าจะมาคลิปหรือไลฟ์นะครับผมไปแล้วซียาครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ